สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาดูเรื่องของระบบสารบรรณนะครับมาตอบคำถามที่ว่า จะสแตมป์นะครับ หนังสือออกนะครับความจริงหนังสือเข้าหนังสือออก ก็มีสแตมป์ให้แล้วนะครับแต่ว่าพวกเราอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับไปที่ข้อที่4นะครับเรื่องของระบบสารบรรณนะครับในฝั่งนี้การสแตมป์พื้นที่ของหนังสือนั้นจำเป็นที่ต้องให้แอดมินโรงพยาบาลครับออกแบบให้ด้วยเพราะว่าคนในพื้นที่จะรู้นะครับมากที่สุดกว่าดังนั้นแล้วเราต้องนะครับทำความเข้าใจก่อนนะครับในหนังสือออกนะครับที่เราบอกมาสำหรับคลิปนี้นะเราคุยเรื่องหนังสือออกหนังสือออกเราจะทำการทำออกหนังสือที่มีสแตมป์นะครับลักษณะนี้เกิดขึ้น ซึ่งความจริงในระบบมันมีให้อยู่แล้วนะครับให้อยู่แล้วว่ามีรายการนะครับสแตมป์หนังสือเข้าไปนะครับเนี่ยคือการสแตมป์หนังสือเนี่ยระบบจะสแตมป์ให้เองทั้งหมดนะครับใครเป็นคนอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับ ก็สแตมป์ให้หมดนะครับข้างล่างนะครับโอเคนะครับตรงนี้เอาละนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปนะครับทุกคนนะครับอาจจะเป็นแอดมินหรือพี่ๆที่เป็นงานธุรการนะครับอาจารย์ทุกท่านก็เข้ามาดูนะครับในการเพิ่มหนังสือขึ้นมาเนาะเราเวลาเราจะไปแก้ไขว่าให้มันสแตมป์ตรงไหนนะครับให้เราก็ไปที่ Report Design นะครับล่างขวานะครับจากนั้นครับเราค้นหานะครับความจริงก็ต้องรู้ด้วย Report นั้นความจริงลายเซ็นมันจะมีคำว่าเซ็นนะครับเซ็นนะครับนี่เป็นเอาเนาะออกแบบครับมันมีให้อยู่แล้วเป็น Master Report จากนั้นนะครับเราก็เอา field ที่มีอยู่นะครับ field ที่มีอยู่นี่เยอะแยะมากเลยนะครับเราก็ลากมาแปะนะครับเราอยากสแตมป์ที่จุดไหนนะครับจุดไหนโรงพยาบาลนะครับเราก็แก้ไขนะครับโรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับโรงพยาบาลของเรานะครับจากนั้นไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ save ไฟล์ save นะครับโอเคนะครับก่อนที่จะไปตรงนั้นทำมาดูตรงนี้ field ต่างๆนะครับเราต้องเลือกนะครับว่ามันเป็น field ไหนเนาะสำหรับคนที่นะครับยังไม่รู้นะครับในตรงนี้เรา Copy มาแปะแล้วก็เลือกว่าให้แสดง field ไหนซึ่งมีตัว template หรือตัวอย่างอยู่แล้วเราก็เลื่อนนะครับในพื้นที่ที่ทางผู้ที่ต้องการนะครับกำหนดไปนะครับเรื่องของลายเซ็นนะครับเราก็ต้องเก็บลายเซ็นนะครับในระบบนะครับมาแปะซึ่งลายเซ็นก็คือเนี่ย field ลายเซ็นนะครับมาแปะมันก็จะมาแสดงเองใครเป็นคนทำธุรกรรมตรงไหนมันก็จะเอามาแปะเองนะครับตรงนี้เนาะนะครับโอเคนะครับสำหรับตรงนี้ก็ลองทำดูนะครับพอเราแก้เสร็จนะครับก็จะไปที่ไฟล์นะ save ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดลงมาตอบ yes เอาละนะครับแล้วเราก็ไปดูนะครับไปดูในฝั่งของโปรแกรมพอเขาทำรายการต่างๆหมดแล้วนะครับระบบก็จะทำการนะครับสแตมป์หนังสือตามที่เราต้องการนะครับในจุดที่เราต้องการนะครับทั้งหมดนะครับแล้วเราเป็นหนังสือนี้นะครับแล้วคลิกขวาตรงนี้นะข้างล่างนะครับคลิกขวาตรงการลงนามครับผู้บริหารลงนามนะครับเปิดหนังสือนะครับที่สแตมป์มันก็จะขึ้นมาให้นะครับแล้วก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เรานะครับเห็นไหมครับก็จะขึ้นมาให้แล้วโรงพยาบาลของเรานะครับโอเคนะครับหนังสืออื่นนะครับถ้าหนังสืออื่นมันไม่มีหนังสือมันก็จะออกมาไม่ได้นะครับแต่ถ้ามีหนังสือมันก็จะทำการนะครับสแตมป์ให้กับเรานะครับในเคสนี้ไม่มีหนังสือนะครับถ้าใครไม่มีหนังสือครับลองไปทำดูผมลองเอาหนังสือนี้ขึ้นมาเนาะสมมติหนังสือนะครับทางเราเอาหนังสือเข้าแล้วก็ส่งไปตามลำดับนะครับอันนี้ในเคสที่เอามาแก้ไขนะครับหนังสือมาสักฉบับนะครับสักฉบับนะครับสมมติเป็นหนังสือนี้แล้วกันนะครับ ผมจะทำการคลิกขวาพิมพ์ดูนะครับซึ่งความจริงหนังสือนี้มันไปก่อนขั้นตอนแล้วนะครับขั้นตอนแล้วเสร็จแล้วแต่ว่ามันไม่มีไฟล์เนาะลองพิมพ์ใหม่ครับอันนี้ทำการสแตมป์ตามลำดับนะครับคนที่รับหนังสือเข้าคนที่ทำการนำเรียนและคนที่ทำการนะครับอนุมัตินะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะตามจุดที่เรา mark ไว้นะครับว่าให้มันสแตมป์ตรงไหนนะครับลายเซ็นก็จะออกมาตามที่เรามีลายเซ็นส่วนลายเซ็นไปใส่ตรงไหนครับประมาณนี้ครับพาไปที่ลายเซ็นเลยแล้วกันไปที่ตั้งค่านะครับตั้งค่าถ้าเราจะเพิ่มให้นะครับเราก็มาที่นะครับตรงนี้ครับ GCM เนาะแล้วก็ค้นหานะครับชื่อค้นหาชื่อข้างบนนะครับก็ได้ก็ ข้างล่างครับลายเซ็นเราจะเอาแบบโปร่งแสงโปร่งใสหรือว่าแบบทึบนะครับอยู่ที่เราสมมติว่าเอา PNG เนาะโหลดลายเซ็นมาใส่ไปสมมติว่าเราได้ลายเซ็นแล้วนะครับกดเลื่อนไปมาให้มันบันทึกนะครับลองไปดูนะครับเราได้ออกแบบมาเพื่อที่จะให้มันนะครับเอาลายเซ็นตามที่เราต้องการมาไหมไปดู report นะครับเราเอาลายเซ็นตรงนี้ก็เขียนว่าลายเซ็น PNG นะครับก็ชื่อว่าลายเซ็นเป็น PNG เนาะโอเคถูกแล้วนะครับตรงนี้เอา PNG ต้องเอามาให้ถูกนะครับตามที่เรามีลายเซ็นนะครับอ่ะนะครับหนังสือฉบับนี้เนาะใช่ไหมตรงนี้นะครับอ่ะเห็นไหมครับลายเซ็นก็จะออกมาแล้วข้างล่างเห็นไหมครับลายเซ็นก็จะเริ่มออกมาแล้วนี่ข้างล่างขยายโอเคนะครับสำหรับตรงนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการออกแบบนะครับความจริงในระบบมันมีอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราจะออกแบบให้ตรงกับความต้องการของผู้ที่ต้องการหรือเปล่านะครับเอาละนะครับสำหรับการทำลายเซ็นในส่วนของหนังสือเข้าหนังสือออกนะครับตรงนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับหนังสือเข้าก็เหมือนกันนะครับก็มีคลิปที่ทำไว้แล้วนะครับก็ลองไปดูนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ